ปัญหาโควิด -19 กระทบการทำงานของหลากหลายวงการนะคะหนึ่งในนั้นรวมถึงการทำงานของสื่อมวลชนด้วยค่ะและกำลังกระทบต่อเสรีภาพในการทำงานของสื่อในอาเซียนติดตามใน ASEAN connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องผลกระทบที่เกิดจากโควิด -19 ที่มีต่อสื่อมวลชนค่ะแน่นอนว่าสื่อมวลชนก็ไม่ต่างจากอุตสาหกรรมอื่นนะคะที่ได้รับผลกระทบในทุกประเทศทั่วโลกแต่ถ้าจะเป็นบอกว่ามีสิ่งที่หนักหนากว่าภูมิภาคอื่นในอาเซียนหรือในเอเชียก็อาจจะเป็นเรื่องการควบคุมจากรัฐบาลนะคะจะเป็นอย่างไรไปคุยกับดร.เจษฎาสาราทองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทราบว่าเมื่อไม่นานมานี้อาจารย์เพิ่งที่จะไปร่วมการสัมมนาใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพสื่อ
ใช่แล้วครับก็เป็นการ เสวนากันนะครับของนักวิจัยจาก 10 ประเทศในอาเซียนนะครับร่วมกันนะโดยจัดโดยยูเนสโกนะครับแล้วก็ Public Media Alliance นะครับแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยไปร่วมวิจัยนะครับแล้วก็ได้ไปเป็น speaker นะครับในการร่วมพูดคุยวันนั้นด้วยนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวโควิด -19 เนี่ยนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบนะครับในเชิงของสาธารณสุขนะครับต่อชีวิตความเป็นอยู่เท่านั้นแต่ว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับในทุกประเทศเลยนะครับมันถูก politicize คือมันมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับเอาไปยึดโยงกับคะแนนนิยมของรัฐบาลนะรัฐบาลไหนทำดีทำไม่ดีจัดการได้ดีไม่ดียังไงและแน่นอนประชาชนนะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยสื่อก็เช่นเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด -19 เนี่ยไม่ใช่มีแค่สื่อมวลชนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในยุค disruption เนี่ยนะครับใครๆก็เป็นสื่อได้ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เป็นสื่อทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์แบบเดิมๆอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าบรรดานักวิชาการหรือว่าแต่ละปัจเจกครับแต่ละบุคคลเนี่ยที่มีคน follower ติดตามอยู่แบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ซึ่งนี่ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่รัฐบาลในหลายประเทศครับพยายามที่จะควบคุมที่จะไม่ให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ให้เกิดในเชิงในผลในทางลบนะครับ
ค่ะ ค่ะและในกลุ่มประเทศอาเซียนล่ะคะอาจารย์มีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วจากที่เราแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับในกลุ่มของผู้วิจัยแล้วก็การเสวนากันเนี่ยนะครับจริงๆอาเซียนสถานการณ์ไม่ค่อยจะต่างสักเท่าไหร่ถ้าไปดูจากการจัดอันดับของ Reporters Without Borders นะครับเป็น Press Freedom Index เนี่ยอาเซียนของเราเนี่ยนะครับจัดมาหลายปีละเราก็จะอยู่เป็นแผงอยู่ท้ายตารางกันเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อีกอันนึงที่เหมือนกันก็คือว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า อาเซียนของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ภายใต้การปกครองโดยรัฐบาลนะครับที่สืบทอดอำนาจกันมานะหรือว่าตัวของผู้นำที่อยู่ในอำนาจมาอย่างยาวนาน ซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้พรรคฝ่ายค้านก็ดีหรือว่าองค์กรที่จะมา check and balance ก็ดีเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ตัวของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้ามาแทรกแซงหรือว่ามาควบคุมสื่อไม่ทางตรงก็ทางอ้อมได้นะครับตัวอย่างของประเทศที่เห็นได้ชัดก็คือสิงคโปร์ครับ
ค่ะ ที่สิงคโปร์นี่เพิ่งจะมีการออกกฎหมายใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่แล้วครับเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมานี้เองนะครับมีกฎหมายที่ออกมาชื่อว่า FICA นะครับย่อมาจาก Foreign Interference Countermeasures Act หรือว่า FICA เนี่ยนะครับก็ถ้าแปลเป็นไทยก็จะเป็นพรบตอบโต้การแทรกแซงจากต่างชาติ คือถ้าดูจากชื่อเนี่ยนะครับการแทรกแซงจากต่างชาติอันนี้เป็นปัญหามากเป็นที่ถกเถียงมากเพราะว่าเอ๊ะอะไรล่ะที่รัฐบาลจะสามารถตีความได้ว่าเป็นการแทรกแซงจากต่างชาติ อันนี้ก็จะไม่ต่างจากที่ก่อนหน้านี้เราเห็นหลายประเทศนะครับพยายามจะใช้คำว่า fake news นะครับในการที่จะเปิดช่องให้รัฐบาลเนี่ยนะครับเข้ามาตีความว่าอะไรคือ fake news แล้วทำไมมันถึงเป็นปัญหาครับ เพราะว่าถ้าเราดูนะครับคำว่า fake news เนี่ยมันถูกตีความหลายๆครั้งเนี่ยมันถูกตีความเข้าข้างรัฐบาล แล้วก็เอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับในการตอบโต้ฝ่ายตรงข้าม ตัวอย่างเช่นนะครับไปที่สหรัฐก็ได้นะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ใช้คำว่า fake news เนี่ยนะครับในการโจมตี
ค่ะ
สื่อที่เห็นต่างหรือว่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาด้วยเหตุนี้ครับคำว่า fake news หรือว่าล่าสุดอย่างที่สิงคโปร์ใช้ครับคือการแทรกแซงจากต่างชาติเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่หลายๆคนห่วงกังวลกันมากว่ารัฐบาลจะเอาเป็นข้ออ้างในการเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ควบคุมสื่อครับ
อย่างนี้หมายความว่าในอนาคตสื่อไหนก็ตามที่อยู่ในสิงคโปร์ถ้าใช้นักข่าวเป็นชาวต่างชาติหรือมีบรรณาธิการเป็นชาวต่างชาติถ้าไม่ต้องพูดถึงขนาดเป็นเจ้าของนะคะก็มีความเสี่ยงที่อาจจะถูกใช้กฎหมายข้อนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ครับ คือตอนนี้เองเนี่ย ความน่ากลัวแล้วก็ความน่าเป็นห่วงก็คือว่าความชัดเจนนะครับของคำว่าความแทรกแซงจากต่างการแทรกแซงจากต่างชาตินี่คืออะไร อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนเป็นห่วงกัน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับก็คงต้องรอให้รัฐบาลทางสิงคโปร์เนี่ยออกมาสร้างความชัดเจนให้มากขึ้น แต่ว่าเราเห็นตัวอย่างหนึ่งที่เกิดผลกระทบแล้วนะฮะตัวอย่างเช่น สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของ LGBT นะครับความหลากหลายทางเพศในอาเซียนเนี่ยกลุ่มของ NGO หรือว่าสื่อที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ในสิงคโปร์เนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องได้รับเงินเนี่ยสนับสนุนจากต่างชาติแน่นอน เขาก็บอกแล้วว่าโอ้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบเต็มๆเลย ดังนั้นเนี่ยคงต้องดูกันต่อไป แล้วก็ในวงวันนั้นเนี่ยนะครับเราคุยกันถึงทางออกแล้วก็ทาง
ค่ะ
ความอยู่รอดได้ด้วยนะเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่า fake news นะครับถูกใช้มาเป็นข้อกล่าวหา หรือว่าเป็นข้ออ้างของรัฐบาล ที่จะเปิดช่องให้โจมตีสื่อได้เนี่ยนะครับ สื่อเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ คือต้องมีทางการทำเรื่องของ fact checking การตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงให้ดีมากๆ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ตกเป็น ผู้ร้ายหรือว่าเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนกระจาย fake news แล้วก็การรวมตัวกันนะครับของสื่อทั้งในประเทศ แล้วก็ระหว่างประเทศในอาเซียนนะครับ เราอาจจะรวมตัวกันแล้วก็ทำกิจกรรมหรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับความรู้ต่างๆทำให้เกิดความเข้มแข็งขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
จริงๆแล้วการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องเนี่ยนอกจากจะเพื่อปกป้องตัวเองในฐานะสื่อมวลชนก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของประชาชนด้วยนะคะอาจารย์
ถูกต้องครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับเราอยู่ในยุคที่ใครก็บอกว่าใครใครก็เป็นสื่อได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราเนี่ยเป็นทั้งผู้บริโภคแล้วก็สามารถผลิตส่งออกข้อมูลข่าวสารได้เราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ได้ด้วยครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์เจษฎาบอกนะคะว่ายังมีทางออกให้กับเสรีภาพของสื่อในอาเซียนค่ะและนั่นทั้งหมดคือ ASEAN Connect ในวันนี้ค่ะ